ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาหนติปานินังนะบุญนะจะเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายนะทั้งในโลกนี้และในโลกหน้า นะสัพพปาปัสสะกาลนังกุศลสู้ปสัมปดาสกิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานสาสนัง ท่านทั้งหลาย สัพพปาปัสสะกรณังนั้น องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ก็ทรงสอน ในธรรมอันนี้ว่าสัพพปาปัสสะกรณัง คือการไม่ทำบาป สัพพะปาเนี่ย มาแปลความหมายมาพิจารณาเขาว่า สับออกไปนี่เนี่ย อันไหนที่มันไม่ดีไม่งามในหัวใจเราบาปเกิดขึ้นที่ไหนท่านทั้งหลาย บาปเกิดขึ้นที่ใจของเรา บาปอยู่ในหัวใจของเราสับมันออกไปเหมือนเอามีดเนี่ยมาสับเลยสับปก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 เหมือนเราลาบวัวนี่เหมือนสับผักนี่สับหญ้านี่สับมัน สับออกไปบาปเกิดขึ้นที่ไหนเกิดขึ้นที่หัวใจของเรา เราเอาบาปนั้นออกไปจากใจของเราบาปก็คือสิ่งที่ไม่ดีไม่งามความขุ่นมัวในจิตใจของเรานั่นแหละคือสัพพปา ปัสสะกาลนังคือการไม่ทำบาป กุศลสู้ปสัมปดา กุศลสู้เนี่ยแปลว่าทำกุศลให้ถึงพร้อมคือให้มีความฉลาดเมื่อเราเกิดขึ้นมาเป็นคนสิ่งไหนไม่ดีอย่าไปทำ สิ่งไหนทำไปแล้ว มีความทุกข์กายทุกข์ใจในภายหลังอย่าทำ สิ่งไหนทำไปแล้วมีความสุขในภายหลังจงทำเถิดนั่นคือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส เพราะฉะนั้นเนี่ย บุญเนี่ยที่จะเกิดขึ้นมาก็เกิดขึ้นด้วยใจของเรา บางคนบางท่าน เราไปทำในสิ่งที่มันไม่ดีไม่งาม ทำไปแล้วก็มาทุกข์ทีหลังอันนั้นอย่าทำนั่นคือบาปเกิดขึ้นแล้วในใจของเรา บาปก็คือความทุกข์ที่เกิดขึ้นในหัวใจกุศลสู้วสัมปดาเนี่ยคือทำกุศลให้ถึงพร้อมให้อยู่ในความฉลาดเกิดขึ้นสกิตตะปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนังนี่คือคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์สกิตคือสกิตอะไรคือทำใจของเราเนี่ย ให้ผ่องใสให้ขาวรอก ท่านบอกว่าสกิตคือมาสกิดหัวใจของเราคืออะไรเอาพุทโธเข้าไปพุทโธแปลว่าอะไรผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทำไมถึงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือเรารู้จักตัวเอง ไม่ใช่รู้จักแต่คนอื่น บางคนรู้จักแต่คนอื่น มาวัดเนี่ยมาทำอะไร ไม่สวดมนต์ไม่นั่งสมาธิไม่เดินจงกรม หันหน้าไปก็นินทาคนนั้นหันหน้าไปก็นินทาคนนี้ ลูกไอ้คนนั้นเป็นอย่างนั้นไอ้ลูกคนนี้เป็นอย่างนี้ไอ้คนนั้นเป็นอย่างนี้นี่อันนี้แหละคือ ไปนินทาคนอื่น รู้จักแต่คนอื่นแต่ไม่รู้จักตัวเอง ทำไมเราถึงไม่ท่านถึงให้มาดูที่หัวใจตัวเองว่า เรากำลังทำอะไรอยู่ วัดนี้เราทำอะไรอยู่วันคืนล่วงไปล่วงไปเราทำอะไรอยู่เราก็มาดูหัวใจตัวเอง ดูที่จิตใจตัวเองท่านทั้งหลาย เวลาที่เราไปนึกถึงเรื่องของคนอื่น เราไปตำหนิคนอื่นเราไปว่าคนอื่นคนที่ทุกข์กายทุกข์ใจมากที่สุดก็คือตัวเรา เราอย่าไปดูหัวใจคนอื่นมาก ก็ให้มาดูที่หัวใจตัวเอง นั่นแหละคือการที่เรามาสกิตตปริโยทปนังเอตังพุทธานาสาสนังนี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นสรุปโดยสรุปแล้วปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาหนติปานินังบุญจึงจะเป็นที่พึ่งของเราทั้งหลายทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าสำหรับวันนี้นะการให้ธรรมะก็สมควรแก่เวลาก็ขออนุโมทนาสาธุการกับคณะศรัทธาญาติโยมพี่น้องทั้งหลายญาติโยมชาวบ้านทุกคนทุกท่าน แล้วก็ คณะศรัทธาชาวบ้านญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ทางบ้านก็ดีที่ได้รับฟังธรรมะในวันนี้ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดที่ตั้งใจไว้โดยชอบประกอบด้วยธรรม ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญ